เสียงด่าทอดังขึ้นพร้อมกับเสียงเท้าเตะใส่ร่างเล็กๆ ที่กำลังหดตัวอยู่ข้างกำแพง พวกมึงเลิกกวนตาสี แล้วจะเอาข้าวของที่มึงขอทานได้ไปให้หมาตัวของกู หนึ่งในเด็กวัยรุ่นกระชากถุงข้าวและขนมปังจากมือของเล็ก ก่อนจะเตะอีกครั้งจนเล็กล้มลงกับพื้น อย่า ครับ ขอร้อง ผมหิวมากๆ เสียงสั่นเครือของเล็กวอนขอ แต่ก็ได้รับเพียงเสียงหัวเราะเยาะเย้ย หิวก็ไปตายซะ ไอ้พวกไร้ค่าอย่างมึง จะมีชีวิตอยู่ไปทำไม อีกหนึ่งคนดึงผมเล็กแรงๆ ก่อนจะผลักให้ล้มลงไปกับกองขยะ กลุ่มเด็กวัยรุ่นเดินจากไป คืนนั้นฝนตกหนัก เล็กเดินโซเซไปตามทางลัดริมป่า หวังจะหาที่กำบังฝน ร่างกายเย็นเฉียบจนตัวสั่น ในที่สุดเขาก็เดินไม่ไหวแล้ว นอนลงใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างทาง หลับตาลง ไม่แน่ใจว่าจะตื่นขึ้นมาอีกครั้งหรือไม่ เช้าวันรุ่งขึ้น ป้าสมจิตขับรถผ่านทางลัดนั้นเพื่อไปส่งของที่ตลาด เธอเห็นร่างผอมแห้งนอนขดตัวอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างทาง ป้าสมจิตรีบพาเด็กชายขึ้นรถพาไปโรงพยาบาล หลังจากรักษาอาการแล้ว เด็กชายที่มีชื่อว่าเล็ก บอกว่าเขาถูกพ่อแม่ทิ้งไว้ตั้งแต่เล็ก เติบโตมาด้วยการขอทานและถูกรังแกจากเด็กในหมู่บ้านอยู่เสมอ ป้าสมจิตซึ้งใจในชะตากรรมของเล็ก จึงตัดสินใจพาเขากลับบ้านเพื่อเลี้ยงดู แต่สิ่งที่รออยู่คือการต่อต้านอย่างรุนแรงจากลูกสาวคนเดียวแหละ อ้อม ที่กำลังเรียนมหาวิทยาลัยปีสอง อ้อมโกรธแค้นมาก ด่าว่าแม่ว่าทำไมต้องเอาเด็กเร่ร่อนมาอยู่บ้านเราด้วย มันจะมาแย่งทรัพย์สินเราหรือไง แม่ไม่คิดถึงลูกบ้างเลยหรือ อ้อมปฏิเสธที่จะคุยกับเล็ก มองเขาด้วยสายตาดูถูกและบ่นว่าแม่โง่ที่เอาคนแปลกหน้ามาเลี้ยง ป้าสมจิตเศร้าใจแต่ก็ไม่ยอมทิ้งเล็กไป เธอบอกกับเล็กว่า ลูก ป้าจะดูแลหนูเหมือนลูกคนที่สอง หนูอย่าไปใส่ใจคำพูดของอ้อมนะ เล็กซาบซึ้งในน้ำใจของป้า เขาตั้งใจจะทำตัวให้ดีที่สุด ทุกเช้าเล็กตื่นแต่เช้าตรู่ช่วยป้าทำขนม ขายของที่ตลาด ทำความสะอาดบ้าน ซักผ้า และช่วยงานทุกอย่างที่ทำได้โดยไม่เคยบ่น แม้อ้อมจะคอยจ้องจับผิดและพูดจาดูถูกเขาอยู่เสมอ เล็กก็ไม่เคยโต้ตอบหรือโกรธ เขาเพียงแต่ทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุด ในขณะที่อ้อมกลับใช้เงินของแม่ฟุ่มเฟือย ไม่ค่อยช่วยงานบ้าน และมักจะเที่ยวเตร่กับเพื่อนจนดึก ป้าสมจิตเริ่มเห็นความแตกต่างระหว่างเล็กกับอ้อม แต่เธอก็ยังหวังว่าสักวันลูกสาวจะเปลี่ยนใจ วันหนึ่งป้าสมจิตป่วยหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาล อ้อมกำลังสอบปลายภาคไม่สามารถมาดูแลแม่ได้ มีแต่เล็กที่อยู่ดูแลแม่ทุกวันทุกคืน เขาหยุดช่วยขายของเพื่อนั่งเฝ้า ซื้อข้าวมาให้กิน ซักผ้าให้ และคอยปลอบใจป้าตลอดเวลา แพทย์บอกว่าป้าต้องผ่าตัด และค่าใช้จ่ายสูงมาก เล็กตัดสินใจนำเงินที่เขาเก็บมาทั้งหมดจากการช่วยคนอื่นทำงานมาจ่าย แม้จะไม่พอเขากลับไปขอยืมเงินจากเพื่อนบ้านทุกคนเพื่อช่วยป้า เมื่ออ้อมสอบเสร็จและถึงโรงพยาบาล เธอเห็นเล็กนั่งหลับอยู่ข้างเตียงแม่ ใบหน้าเหนื่อยล้า แต่ยังคว้ามือแม่ไว้แน่น พยาบาลเล่าให้อ้อมฟังว่าเล็กทำอะไรเพื่อแม่มาบ้าง และบอกว่าถ้าไม่มีเด็กคนนี้ แม่ของเธออาจจะไม่รอด เขาเป็นเด็กที่กตัญญูและมีน้ำใจมาก อ้อมรู้สึกละอายใจอย่างมาก น้ำตาไหลพราก เธอนั่งลงข้างเล็กและกอดเขาไว้แน่น ขอโทษนะ ที่พี่ทำกับน้องไม่ดีมาตลอด พี่เห็นแก่ตัวมาก แต่น้องกลับดีกับแม่ยิ่งกว่าพี่ซะอีก เมื่อป้าสมจิตหายป่วย ครอบครัวกลับมามีความสุข อ้อมเปลี่ยนเป็นคนใหม่ เธอช่วยแม่ทำงาน เลิกใช้เงินฟุ่มเฟือย และรักเล็กเหมือนน้องชายแท้ๆ ชาวบ้านต่างชื่นชมเล็กว่าเป็นเด็กดี มีน้ำใจและกตัญญู หลายคนให้งานเล็กทำเพื่อหาเงินเก็บเรียนต่อ ป้าสมจิตมีความสุขมากที่ได้เห็นลูกทั้งสองรักกันและช่วยเหลือกัน เธอมักจะบอกว่าการช่วยเหลือคนอื่นด้วยใจจริง จะได้รับความรักกลับมาเสมอ เล็กสอนให้เราทุกคนรู้จักคุณค่าของความกตัญญูและความรักที่แท้จริง